ชาวลัคนาราศีตุลดวงชะตาจะเกิดสิ่งที่ดีนะครับ จะมีแรงเหวี่ยงที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตานะครับ ดาวศุกร์โคจรได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะครับ บางท่านจะมีโชคฟุกเกิดโชคในดวงชะตา สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ชัยเสริฐกิ่งเพชร วันนี้ก็มากับน้องหมื่นล้านกับน้องแสนล้านนะครับ กดหัวใจกดถูกใจกดติดตามให้พวกเราด้วยทั้งทาง TikTok Facebook YouTube มีถึงสามช่องทางด้วยกันนะครับ เมื่อท่านกดถูกใจกดติดตามแล้ว ขอให้เกิดสิ่งที่ดีต่อดวงชะตาท่าน ท่านใดอยากเรียนวิชาโหราศาสตร์ลิงก์ไลน์แอดด้านล่าง สำหรับท่านใดที่อยาก จะให้ผมออกแบบยันตามวันเดือนปีเกิดนะครับ เวลาตกฟากนะครับของท่าน นะครับ เป็นยันโบราณสายพุทธคุณนะครับนะลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะครับนะเป็นยันที่ไม่เหมือน ยันทั่วไปนะครับเป็นการหามหาฤกษ์ที่ดีกว่าดวงชะตานะครับรีวิวประสบการณ์ก็มีเพียบนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับนะก่อนที่ผมจะพยากรณ์ดวงชะตาอยากจะให้ทริคในการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในการขอพรหรือว่าบูชาเครื่องรางต่างๆนะครับบางคนทำผิดวิธี นะครับ นะมันจะมีพระเกจิอาจารย์ในโบราณนะครับท่านทำเครื่องรางขึ้นมาสองชนิดนะครับปลุกเสกเหมือนกันพิธีกรรมเหมือนกันทุกอย่าง นะให้คนไปบูชาสองคนอีกคนหนึ่งกลับดีคนหนึ่งกลับไม่ดีนะครับนะท่านบอกว่าอีกคนเนี่ยมีนิวรณ์ห้าค่อนข้างเยอะนะครับ ทำให้มันปิดกั้นความดีงามในระหว่างบูชา คือจริงๆเนี่ยคุณลองสังเกตนะ เวลาบูชาบางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยก็จะบูชา แบบที่คาดหวัง ผลลัพธ์มากเกินไป ทำให้มันเป็นการเติมเต็มความอยากนะครับเติมเต็มความอยากให้กับตัวเอง นะทำให้มันเป็นการยึดติดนะครับ นะใฝ่ฝันหลงไหลยึดติดมากเกินไปเป็นกามฉันทะเป็นข้อแรกของนิวรณ์ห้าด้วยนะครับนะบางคนเนี่ยก็เกิดอารมณ์ไม่มีความอดทนอันนี้คือนิวรณ์ห้านะครับนิวรณ์ห้าถ้าพูดง่ายๆคือเครื่องปิดกั้นจิตไม่ให้สิ่งดีๆหรือความดีต่างๆเข้ามาสู่จิตใจ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าท่านนะครับอยากจะบูชายันหรือบูชาสิ่งต่างๆเนี่ยนะครับให้ได้สำเร็จผลเนี่ยควรที่ตัดนิวรณ์ห้าออกไปนะครับ นะเพราะว่ามัน มันเป็นตัวบั่นทอนนะอย่างสมมุติว่าคุณสวดบูชาวันแรกคุณไปสังเกตว่าเกิดอะไรวันที่สองเกิดอะไร นะสวดบูชาปั๊บ วันที่สามก็มานอนว่าจะเกิดอะไรแบบนี้อันนี้ก็คือคุณสร้างนิวรณ์ห้านะเป็นการให้อาหารนิวรณ์ห้ามันก็จะทำให้ พอนิวรณ์ห้าเกิดมากขึ้นมากขึ้นกิเลสก็จะมากขึ้นมากขึ้นเกิดความสับสนลังเลไอเดียต่างๆในธุรกิจก็จะไม่มีนะครับบางคนเอาไปเนี่ย ทำไมวันแรกที่รับยันนะครับก็ถูกหวยหรือมีโชคนะบางท่านได้โชคทางธุรกิจบางคนเกิดไอเดียพลิกพลิกธุรกิจใหม่มานะครับสำหรับยันผมเนี่ย นะครับรีวิวเพียบบางท่านเนี่ยบูชามาปั๊บ ลองเงินก้อนหนึ่งไม่ถึงปีก็ก็ได้นะครับก็คือว่า เขาปล่อยใจให้เป็นกลางนะครับได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วบางท่านเนี่ย ดูดวงกับผมด้วยแล้วก็บูชายันนะครับก็เขาก็พูดอย่างเงี้ยได้ก็ดีไม่ได้ไม่เป็นไรพอสักพักมาบูชาไป นะครับ นะก็ เกิดเรื่องอัศจรรย์ใจต่างๆนะครับมากมายนะอันนี้เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับสำหรับคนที่ปล่อยวางผลลัพธ์นะครับและได้ได้สิ่งที่ดีเข้ามานะครับแต่ไม่ได้ว่าไม่ให้คาดหวังคาดหวัง แต่ว่า คิดว่าได้ก็ดีไม่ได้ไม่เป็นไร นะครับอันนี้เป็น อันนี้คุณนายนาจากอยุธยานี่เขาให้มาเปิดเผยนะเขามารีวิวให้ เขาส่งไลน์มาแอดมินแคปหน้าจอมาให้นะ ได้รับยันมงคลวันที่สิบสี่มีเงินเข้าบัญชีประมาณห้าแสนนะครับเนี่ย เต็มๆเลยนะ ยันมงคลศักดิ์สิทธิ์มากค่ะนะอันนี้เขาบูชายันนวคุณไปวันที่ได้รับยันวันที่สิบสี่นะครับตอนนั้นเขาบูชายันวิชัยสงครามก่อนหน้านั้นด้วยนะครับนะสองอย่างคู่กันของผมเลยนะครับ นะแล้วก็วันนี้ถูกหวยอีกวันที่สิบหกก็ถูกหวยสามตัวตรงสองบนสองตัวบนล่างนะครับขอบคุณอาจารย์มากเนี่ยเขาก็ส่งรูปเลขบัญชีมาให้ดูว่าได้จริง นะครับแล้วก็ ต่อมาเขาก็มีเงินเข้าอีกสองแสนนะครับ นะมีเงินเข้าอีกสองแสนกว่าบาทนะครับ ก็คือติดกันเลยนะ ต่อมาสามเดือนต่อมาเขาไลน์มาบอก ตั้งแต่บูชายันนวคุณเก้ามหายันโบราณเนี่ยนะครับ ชีวิตดีขึ้นแบบสุดมากเงินเข้าหลักหลายล้านเลยนะครับวันที่เจ็ดสิงหาที่ผ่านมาทำสัญญาซื้อขายบ้านเงินสด บ้านราคา ห้าจุดห้า ล้านบาทนะครับนะขอบคุณอาจารย์มากนะคะนะอันนี้เขาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะอันนี้นะครับเป็นแรงของจักรวาลนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็คือแรงจักรวาลเหมือนกัน นะครับเหมือนกับคุณไปเรียนกฎแรงดึงดูดเนี่ย นะไอตัวนี้นะบ้านเขาสองชั้นนะครับนะสวยมากเนาะสามเดือนคือเกิดเรื่องอัศจรรย์ไม่เชื่อต้องเชื่อนะบางท่านเนาะ มันยันความขลังของอักขระยันอีกคนนึงนะครับได้รับยันไปแล้วงวดนี้ปังอีกแล้วได้สี่ได้แสนกว่าๆนะครับคนนี้เป็นครูนะ นะครับคงต้องพักในช่วงเข้าพรรษาขอบคุณอาจารย์มากนะครับเนี่ยแอดมินแคปมา ก็คือตั้งแต่ได้ยันไปอ่ะตั้งแต่งวดแรกก็ถูกนะครับอีกคนเนี่ยถูกสามตัวตรงอีกค่ะอัศจรรย์ยิ่ง นะครับ นะก็เนี่ยอันนี้ได้ยันวันที่สิบสามวันแรกก็สวดบูชาเลย นะครับแล้ววันนี้ก็สวดบูชาอีกเหลือเชื่อนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับเห็นไหม ถูกอีกนะครับอันนี้ก็คือว่า มีอีกคนหนึ่งนะครับ รีวิวก่อนรับยันเงินเข้าหลักแสนหลังจากรอเงินก้อนนี้มาเป็นปีๆแค่สั่งจรยันไปไม่นานก็มีเงินเข้ามาเห็นไหมเขาปล่อยใจเป็นกลางปล่อยวางผลลัพธ์นะฉะนั้นแล้วถ้าคุณจะทำอะไรจะบูชาอะไรเนี่ย ถ้าใจคุณปราศจากนิวรณ์ห้านะครับนะก็เกิดสิ่งที่ดีได้นะครับ นะนั้นชาวลัคนาราศีตุล เรามาดูดวงกันนะครับดาวประจำตัวเนี่ยโคจรอยู่ในจุดลาภะเป็นปทุมเกณฑ์นะครับ พระจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณ์พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามจะเจริญยิ่งยศนามแม้ชาติตกต่ำต้อยยกให้เสมอพงดาวศุกร์โคจรได้ปทุมเกณฑ์อยู่ในมุมที่สามต่อดวงชะตา เกิดโอกาสต่างๆนะครับที่ดีนะครับช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมนะทำอะไรก็คงไม่ตกต่ำกว่าพงเผ่าตระกูลนะครับเครดิตชื่อเสียงต่างๆนะครับในช่วงนี้ยังเกิดสิ่งที่ดีนะครับยังมีเครดิตในสังคมในวงการในวงงาน นะครับช่วงนี้คุณจะโหยหาลาภผลโหยหาผลประโยชน์เข้าสู่ตัว นะครับหรือว่ามีคนจะมามอบผลประโยชน์หรือได้พูดคุยในเรื่องผลประโยชน์บางอย่างที่คุณมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์บางสิ่งเกิดขึ้นก็ได้มีการพูดคุยถึงผลประโยชน์ของคุณ นะครับบางอย่าง มันยังแปลอยู่หนึ่งว่าคุณจะมีการเดินทางไกลหรือว่าจะมีเหตุการณ์ให้คุณเนี่ย ได้การสนับสนุนช่วยเหลือบางอย่างจากคนใกล้ตัวจากคนรู้จักก็ได้นะครับ นะในช่วงนี้ ดาวประจำตัวอยู่ในมุมลาภะโชคลาภจะมาจากตัวคุณตัวคุณจะเป็นคนกำหนดทิศทางแห่งรายได้และโชคลาภหรือการทำมาหากิน ในช่วงนี้ ท่านใดทำงานที่แบบ รายได้ตามผลลัพธ์ หรือรายได้ตามความสามารถนะใช้คำนี้ดีกว่าว่ารายได้ตามความสามารถเนี่ยไอ้ดาวประจำตัวอยู่มุมเนี้ยจะได้สิ่งที่ดีเข้ามารายได้ตามความสามารถก็คือสมมุติว่าคุณขายของ ได้ เยอะๆนะครับ คุณได้เงินมาเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นแบบนี้ถ้าแบบคุณทำงานเยอะๆแต่รายได้คุณเท่าเดิมมันก็มันก็ไม่โชว์เท่าไหร่แต่ไอคนที่ว่าเป็นเซลล์เป็นนายหน้าหรือคนได้เปอร์เซ็นต์จากการขายอย่างเงี้ย ในช่วงนี้จะโดดเด่นมากสำหรับการสร้างผลประโยชน์เข้าสู่ตัวแต่สำหรับไม่ได้ขายในช่วงนี้ไม่ไม่ได้ขายหรือไม่ได้มีอาชีพเกี่ยวกับพวกนี้ก็อาจจะเกิดสิ่งอื่นๆนะครับเช่นได้ของถูกใจถูกจิต นะครับได้เครื่องประดับได้ของสวยงามได้ลาภปากนะครับได้ผลประโยชน์ต่างๆติดต่อเจรจาค้าขายสำเร็จเพราะดาวพุธร่วมกับพระศุกร์ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเนี่ย ไปจนถึงยี่สิบเจ็ดดาวพุธศุกร์ร่วมกันโดยดาวพุธเดินเสิร์ชสติปัญญาความทรงจำต่างๆเกิดสิ่งที่ดี การติดต่อการพูดคุยการประสานงานเกิดสิ่งที่ดีนะครับทำอะไรต่างๆจะคล่องขึ้นรื่นขึ้น และดาวพระอาทิตย์ นะครับร่วมตัวอยู่ด้วยตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเนี่ย ยังเกิดสิ่งที่ดีนะครับพลังงานนะนะแต่ว่าในดวงชะตาพอประมาณหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดต้องระวังการเจ็บป่วยหรืออวัยวะหรือสังขารบางอย่างของคุณจะชำรุดนะครับถ้าในรอแผนการเดินทางไกลต่างๆก็เกิดขึ้นได้ น่าจะแปลว่าคุณจะได้ลาภปาก ได้ติดต่อเอกสารได้พูดคุยได้เจรจามากขึ้น กับเจอคนที่ เจอคนเก่าๆญาติเก่าๆได้พูดคุยกับญาติเก่าญาติต่างจังหวัดหรือคนในครอบครัวเก่าๆหรือคนสนิทเหมือนกันในครอบครัวเก่าๆนะครับในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องจุกจิกใจเกี่ยวกับ เพื่อนฝูงญาติสนิทเพื่อนร่วมงานบางคนนะครับนำความจุกจิกใจมาสู่คุณเกิดขึ้นได้ได้นะครับ หรือว่ามีใครบางคนที่คุณไม่อยากติดต่อมาติดต่อเข้ามานะครับ แต่ว่าในดวงเนี่ย ผมเจาะไปในเรื่องของการเงินดาวการเงินโคจรอยู่ในมุมราชาโชคมีเงินง่ายๆเข้ามามีเงินที่ไม่ต้องออกแรงมากเข้ามานะครับมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับไวได้ด้วยนะครับมีมีรายจ่ายมีมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับไวอ่ะได้มาต้องจ่ายออกอย่างรวดเร็วนะครับ เป็นรายจ่ายที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นก็ตามนะครับนะเกิดขึ้นนะในดวงชะตาท่านใดที่มีหาหารายได้จากโซเชียลต่างประเทศนะครับธุรกิจสุขภาพธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้จะดีหน่อย นะบางท่านจะมีการจัดการเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์หมอเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านนะครับหมอ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านนะครับบางท่านได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านกันแล้วกันนะครับ นะช่วงนี้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านดีนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยแปลว่าในดวงในช่วงนี้นะครับจะมีดาวพระอาทิตย์โคจรเล็งกับดาวพฤหัสบดีอันหนึ่งครูถูกต้องพระสุริเยศและวิปเวศเล็งคูดูงามสมพระจันทร์ต้องราหูคู่นิยมเป็นอุดมโชคใหญ่ในชะตา ได้ลาภบางอย่างแบบคาดไม่ถึงแบบนึกไม่ถึงได้ลาภในที่ลับได้ลาภทางไกลนะครับได้ลาภจากคนแดนไกลได้ลาภจากญาติจากเพื่อนจากมิตรสหายบางคนก็ได้นะครับ นะได้ได้กัลยาณมิตรได้ลาภผลบางอย่างจากคนที่ติดต่อนะครับหรือว่ามี การติดต่องานลับๆในช่วงปลายเดือนจะดีนะครับการติดต่อดีลงานลับๆจะเกิดสิ่งที่ดีหรือคุณจะมีเรื่องลับลมคมในบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ นะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้นะครับ รายจ่ายจะมากเลยนะนะครับต้องระวังรายจ่ายต่างๆให้ดีนะครับ อาจจะแปลว่าคุณเนี่ย ในช่วงนี้เนี่ยต้องระวังของหายนะครับของพัง ของเครื่องใช้ต่างๆพังในบ้านไปดูนะ นะครับนะอันนี้ต้องระวังให้มากนะครับโดยเฉพาะช่วงปลายเดือน ในดาวนั้นนะครับดาวราหูเล็งอยู่อย่าให้ใครยืมเงินนะ อย่าให้ใครยืมเงินไม่เช่นนั้นคุณจะได้คืนยาก แล้วก็ในช่วงนี้ ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเนี่ยการติดต่อจะดีขึ้นนะครับถ้าก่อนหน้านี้ใครที่มีใครนัดหมายคุณไม่ได้ไปไม่ได้มาเนี่ยนะครับ นะก็ช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะมันจะมาได้นะครับ นะแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยบอกว่าคุณจะพยายามสร้างโปรเจกต์ใหม่ สร้างงานใหม่สร้างกิจกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาด้วย นะครับมองเอางานเก่ามาพัฒนามองเอาสิ่งเก่าๆที่เคยทำมาพัฒนาเป็นรูปแบบใหม่ๆในด้านของความรักท่านใดที่มีคู่นะครับคู่อาจจะเจ็บป่วยหรือคู่จะเดินทางไกลหรือคู่จะต้องห่างคุณไปไม่เช่นนั้นจะมีการทะเลาะกันมีเรื่องคาดไม่ถึงทะเลาะกัน นะครับหรือว่า คู่จะไปจัดการเรื่องเกี่ยวกับมรดกบางอย่างนะครับหรือว่าจะแปลอีกอย่างหนึ่งว่า ท่านใดที่ไม่มีคู่มีโอกาสพบรักออนไลน์หรือว่าพบแม่ม่ายพบต่างชาติพ่อม่ายนะครับต่างชาติต่างภาษา หรือคนต่างถิ่นต่างจังหวัดต่าง แดนทางไกลเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงนี้ ก็สวัสดีครับ